เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนครับ เรามาอัปเดตกิจกรรมเดือน 4 นะครับ เดือนเมษาประจำปี 2024 ไปด้วยกันนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับก็โปเกมอนเด่นที่เขาโปรโมทมานะก็มี 4 ตัวดังภาพนี้เลยนะครับ ก็มี Shadow Ente นะครับมาขึ้น raid แทนไลโคใช่ไหมครับ แล้วก็มี Mega Heracross นะครับผมนะ แล้วก็ตัวที่เพิ่งเปิดตัวของ shiny นะครับก็คือเจ้าเทคคาคุยะนะครับ แล้วก็คามิซึรุกินะครับน้องกระดาษของผมนะฮะนี่นะครับทั้ง 4 ตัวนี้นะก็มี Event ประจำเดือนนี้นะมาดูกันว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับพูดกันถึงบอส 5 ดาวประจำเดือนนี้นะครับมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับแต่เราถ้าไม่ได้ให้คนอื่นชวนตีนะจะเจอ 3 ตัวนะครับผมตามนี้เลยนะฮะคู่แรกนะผมคามิซึรุกิและเทคคาคุยะนะน้องกระดาษกับบ้องข้าวหลามก็อยู่กับเราตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 12 เมษายนนะครับโดยเจ้าน้องกระดาษนะคามิซึรุกินะจะเกิดทางซีกโลกเหนือนะครับ ส่วนเทคคาคุยะเนี่ยจะเกิดทางซีกโลกใต้นะ ถ้าจำไม่ผิดเราน่าจะเป็นน้องกระดาษนะฮะ น่าจะใช่แหละ <laughs> ถ้าผิดขออภัยแล้วแต่คิดว่าใช่นะ มันยังไม่สลับซีกโลกใช่ไหมฮะ แล้วตัวต่อไปนะผมคาปูบูลูลูนะฮะวันที่ 12 นะถึง 25 เมษายนครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลจิสติลเดือนนี้นะครับผมวันที่ 25 ถึง 2 พฤษภาคมนะครับ มาคุยถึงชั่วโมงตีบอสหรือว่า Raid Hour โดย Raid Hour คืออะไรนะ Raid Hour คือชั่วโมงตีบอสนะที่จัดขึ้นในทุกวันพุธนะครับ6โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะก็จะมีบอส 1 ตัวนะครับ เกิดขึ้นเกือบทุกยิมถ้าไม่โดนไข่แทรกนะ โดยวันพุธแรกนะวันพุธที่ 3 เมษายนนะครับอยู่กับน้องคาปูเทเทฟูอยู่นะครับ จากนั้นนะครับวันพุธที่ 10 นะครับ 10 เมษายนนะ ถ้าอยู่ซีกโลกเหนือนะ จะเจอกับคามิซึรุกินะน้องกระดาษนะ แล้วก็ถ้าซีกโลกใต้นะ จะเจอกับเทคคาคุยะนะ แล้วก็วันที่ 17 กับ 24 นะ อยู่กับคาปูบูลูลูนะครับ อยู่ 2 อาทิตย์นะ Raid Hour น้องตัวนี้นะครับผมรอบนี้มีโอกาสลุ้น shiny ทุกตัวเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับ ตีบอส Mega ประจำเดือนนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับคือเมกาลิซาดอนนะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 13 เมษายนนะครับ จากนั้นนะครับเป็นเจ้าเมกาเฮราคอสนะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่ 13 นะครับถึงวันที่ 25 เมษายนนะฮะอันนี้เพิ่งมาเปิดตัวเลยนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นนะครับเป็นเมสกาบอสกอโดล่านะฮะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่ 25 นะครับถึง 2 พฤษภานะครับผมก็เมกาเฮราคอสมี Event ด้วยนะอย่าพูดกันท้ายคลิปต่อนะครับแล้วก็ขออนุญาตเพิ่มไปเลยนะนี่นะครับผม Shadow Raid นะเอนเต้นะครับผมนะในช่วงสุดสัปดาห์นะเสาร์อาทิตย์ของทุกสัปดาห์นะก็มีโอกาสเจอ Shadow เอนเต้ขึ้นเป็นบอสนะครับผมใครต้องการล่าก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับเรื่องต่อไป Spotlight Hour นะคือกิจกรรมนะที่จัดขึ้นในทุกวันอังคารนะครับผม6โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะก็จะมีมอนบางตัวนะครับเกิดขึ้นเยอะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มี โบนัสพิเศษในการเล่นกิจกรรมนั้นด้วยนะครับ อังคารแรกนะครับ อังคารที่ 2 เมษายนนะอยู่กับเจ้าซูแบทนะครับ โบนัสในวันนี้นะ transfer แล้วได้ลูกอมคูณ 2 ครับ ถัดไปนะวันอังคารที่ 9 นะอยู่กับเจ้ากูเร็กกูนะครับ โบนัสในวันนี้นะฮะวิวัฒนาการแล้วได้ XP คูณ 2 ครับ ถัดไปนะผมอังคารที่ 16 เมษายนนะ น่าจะเป็นสัปดาห์แมลงอะไรสักอย่างมา 3 หนอนเลยนะครับ อยู่กับเจ้าคาเตอร์ปี้บีเดิลแล้วก็เคมุโซนะครับ โบนัสในวันนี้นะฮะ จับแล้วได้ Stardust คูณ 2 ครับ อังคารถัดไปนะครับ อังคารที่ 23 เมษายนนะฮะอยู่กับน้องถุงขยะนะยาบุคูรอนนะครับโบนัสในวันนี้นะจับแล้วได้ XP คูณ 2 ครับ ปิดท้ายเดือนนี้กันด้วยอังคารที่ 30 นะฮะอยู่กับเจ้าปิ๊ปปี้นะโบนัสในวันนี้นะจับแล้วได้ลูกอมคูณ 2 ครับ ทุกตัวก็มีโอกาสลุ้น shiny นะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เพิ่ม rate นะ อย่างที่แจ้งไปในทุกๆคลิปนะครับ ก็เล่นเอา Event เล่นเอาโบนัสน่าจะเพียงพอนะ อย่าไปคาดหวัง shiny เลยนะ เดี๋ยวจะเครียดซะเปล่าๆนะครับ เรื่องถัดไปนะครับผม Community Day ประจำเดือนนี้นะ จริงๆมี 2 วันนะครับวันที่ 7 นะครับ คือ Community Day Classic นะฮะแล้วก็วันที่ 20 นะ Community Day ประจำเดือนเมษาปี 2024 นะ แต่ว่ายังไม่ประกาศนะ ยังไงเอารายละเอียดที่ประกาศไปก่อนแล้วนะ ก็คือ Community Day Return นะ Classic หรือ Return กันแน่ว่าสรุป <laughs> ตัวนี้เป็นตัวของบากอนนะ หรือน้องบาร์บีกอนนะ ที่ผมชอบเรียกนะ เพราะว่าสีเขียวมันเหมือนมังกรเขียวหน้าร้านบุฟเฟ่เลย แต่เขาไม่ได้จ่ายนะ เข้าได้นะ <laughs> ก็จัดขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนนะครับ ก็ผมจัด mini event นะที่มหาลัยธรรมศาสตร์เหมือนเคยนะมท.รังสิตนะ ก็ใครอยู่แถวนี้ละแวกนี้นะ ก็แวะมาเล่นด้วยกันได้นะ รอบนี้เรียนเชิญเลยนะครับผมไม่ได้หวือหวาขนาดว่าเป็น Com Day ประจำเดือนนะ แต่ก็พยายามหาของมาแจกอยู่นะ ยังไงก็เจอกันได้นะครับมาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แล้วกันนะครับผมนะ อันนี้พิเศษนะครับ มีจัดที่นครสวรรค์ด้วยนะครับ ใครอยู่แถวนั้นหรือละแวกนั้นนะ ก็ไปเล่นกันได้นะ ผมคิดว่าก็น่าจะมีของแจกเหมือนกันนะ แล้วก็ Community Day วันที่ 20 นะครับ ประจำเดือน 4 เนาะ ยังไม่ประกาศนะ ยังไงก็ติดตามรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ยังไงก็เจอกันแน่นอนนะครับ ที่เดิมนะ อันนี้มีกิจกรรมนะครับทางการนะฮะ ก็มาเจอกันได้เหมือนเดิมนะ บ่ายโมงครึ่งเริ่มลงทะเบียนนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะ ชาวรังสิตนะ ชาวปทุมธานีนะครับ หรือว่าจะเป็นอยุธยานะฮะ สระบุรี ลพบุรีนี่ นครนายกนะ ยังไงก็เรียนเชิญนะ แวะเข้ามาเล่นกิจกรรมด้วยกันนะ มาร่วมสนุกด้วยกัน แล้วก็มีของแจกกันไปนะ ไม่เสียตังค์สักบาทนะครับผมนะ มาพูดกันถึงหัวข้อสุดท้ายนะ ก่อนจะไปคุยกันถึง Event ประจำเดือนนี้นะ ก็คือ Research Breakthrough นะครับผม ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ตัวชุดเดิมเลยนะครับ ก็อยู่1ซีซั่นเนาะ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็มีน้องกูมี่นะครับ ฮิซุยสเนียเซลนะครับ เฟอร์ฟัวนะครับแซนดี้แกลสนะครับชัมมังโอน แล้วก็ดับบูนะครับ ก็มีโอกาสลุ้น shiny ตามรูปที่ขึ้นเลยนะครับก่อนจะไปเรื่องอื่นๆนะ ขอนิดนึงนะไหนๆเขาก็ใส่มาแล้วนะครับ ถ้าโจมตีเด่นของทาปูบูโรลูนะไม่รู้ว่าจะพูดให้ดีหรือเปล่า เพราะชื่อของ Official ยังขึ้น Registeel อยู่เลย เฮ้ยเอานะฮะน้องชื่อว่าทาปูบูลูนะไม่ได้เปลี่ยนชื่อแต่อย่างใดนะน้องมีท่าธรรมชาติพิโรธนะครับก็เป็นท่า Exclusive Move อีกแล้วมั้งนะผมบอกแล้วเนี่ยผมบอกแล้วนะเดี๋ยวมันจะต้องมี Z Move เข้ามาไวๆนี่แน่นี่เป็นไงมโนเข้าไปนะขยี้กันไปทุกคลิปนะครับผม มาครับมโนกันเสร็จแล้วก็ต่อกันนะครับผมนะ Event ประจำเดือนนี้นะก็มีหลาย Event อยู่เหมือนกันนะครับผมก็อีก2วันเนี้ยนะฮะวันที่ 4 เมษายนถึงวันที่ 9 แล้วก็เป็น Event Ultra Beast นะฮะไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าก็คงได้ตีน้องกระดาษกับน้องบ้องขรามนะตามแต่ซีกโลกที่เราอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะ Community Day Return นะวันที่ 7 นะครับผมวันอาทิตย์นะฮะเจอกันได้ที่มท.นะครับผมต่อไปนะฮะ 12 ถึง 17 เมษายนนะ Event ฝูงแมลงบุกนะครับแล้วก็มีวันตีบอสนะครับเมกาเฮราคอสนะครับน่าจะเป็น Raid Day นะครับมีบัตรฟรีให้นะครับผมวันที่ 13 เมษายนนะฮะคือวันสงกรานต์เลยนะฮะ <laughs> ใครว่างก็เจอกันได้นะผมน่าจะไปตีที่มท.แหละไม่น่าพลาดหรอกนะครับก็ตีสักชุดหนึ่งนะฮะเอาแค่บัตรหมดก็พออะไรเงี้ยนะครับที่เขาแจกฟรีนะฮะแล้วก็มี Community Day นะครับวันที่ 20 นะครับอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับยังไม่รู้ตัวไหนแต่เจอกันนะครับ 22 ถึง 26 เมษายนนะสัปดาห์คุ้มครองโลกครับจบท้ายกันด้วยวันที่ 28 เมษายนนะวันฟักไข่นะไม่แน่ใจว่าวันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่พูดไม่ได้เลยนะทุกคนอย่าลืมว่าเดือนนี้คือเดือนเมษายนนะครับของไทยมีเทศกาลกิจกรรมสงกรานต์ใช่ไหมฮะทุกปีผ่านมาแล้ว2ปีหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิด2ปีแล้วเราได้เล่น Event สงกรานต์กัน2ปีแล้วนะยังไงมาดูกันว่าปีนี้นะเราจะมี Event สงกรานต์ให้เล่นหรือเปล่านะยังไม่มีประกาศใน Official หรืออะไรเลยนะยังไงรอประกาศอีกทีนะถ้ามีก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันละกันถ้ามีโอกาสอัปเดตนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปกิจกรรมอัปเดตประจำเดือนนะก็เท่านี้ก่อนละกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ save ไว้ดูนะทั้งเดือนเลยนะลืมอะไรก็เข้ามาดูกันบ่อยๆนะ นะ save ไว้ดูสักแสนครั้งเป็นไงแสนครั้งต่อเดือนใช่ไหม ครับผมวันนี้ก็ไปแล้วนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเรามีนะกด Thanks หรือขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับผมเลขช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะไม่เสียตังค์สักบาทเลยนะเข้ามาดูคลิปบ่อยๆนะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์ด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี